เอฟ ซี ทุกท่านครับ โอ้โห วันนี้เรา มีความสุขมากครับ คือเราได้ไปเจอพระสูตรบทหนึ่ง ที่พระเจ้าได้แต่งได้แสดงไว้นี่ขนลุกชูชันเลยนะฮะก็เรียกว่าบทสวดละนันทินะ บทสวดละนันทิตัวเนี้ยมันเป็นความอัศจรรย์มาก เมื่อกี้เนี่ยได้ได้สวดได้สาธยาย ปรากฏว่า จิตเอิบอิ่มนะ ปกติจิตจะเศร้าหมองนะ จิตมันไม่อิ่ม จิตมัน ไม่เบิกบานนะ จิตมัน ซัดส่าย จิตมันคิดฟุ้งซ่าน มันคิดโน่นคิดนี่ อะไรอาวรณ์ถึงอดีตบ้าง วิตกกังวลถึงอนาคตบ้าง ก็เลยได้ หยิบเอา พระสูตร ที่พระเจ้าได้แสดงไว้นั่นก็คือบทละนันทินะ บทเนี้ย ผมได้สวดแล้วเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห รู้สึกเกิดปิติเกิดอิ่มใจเลย บทละนันทิเนี่ย พุทธเจ้าตรัสไว้ดังนี้ก็คือ สัมมาผัสสัง นิพพินทติ เมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้อง ย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยา ราคะคโย เพราะความสิ้นไป แห่งนันทิคือความเพลิน จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะคโย ราคะขยา นันทิคโย เพราะความสิ้นไปแห่งราคะ จึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิ ขยา นันทิราคะขยา จิตตัง สุมิมุตตันติวุจติ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ และราคะ กล่าวได้ว่า จิต ย่อมหลุดพ้นด้วยดี ดังนี้ โอ้โห เป็นไงฮะ สั้นๆ แต่ได้ใจความ คือบทนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าได้ กล่าวถึงคือนันทิและราคะ นันทิเนี่ยคืออะไร คือนันทิก็คือความเพลิดเพลินในอารมณ์ คือมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเพลิดเพลินอยู่ในอารมณ์คือรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส และธรรมอารมณ์ใช่ไหม คือมันจะ ยินดี ยินร้ายในเรื่อง รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมอารมณ์ คือ เมื่อเราเห็นรูปเนี่ยเราจะเกิดความยินดีบ้าง ยินร้ายบ้าง เมื่อฟังเสียงก็ยินดีบ้าง ยินร้ายบ้าง เมื่อได้กลิ่นยินดีบ้าง ยินร้ายบ้าง เมื่อได้รสเกิดความยินดีบ้าง ยินร้ายบ้าง เมื่อได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงก็ยินดีบ้าง ยินร้ายบ้าง แล้วเมื่อได้นึกคิดธรรมอารมณ์ มีทั้งยินดีและพอใจ เห็นไหมครับว่า ว่าตัวเนี้ย ไอตัวนันทิ มนุษย์เราส่วนใหญ่มักจะตกอยู่ในอารมณ์ อยู่ในอารมณ์คือ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมอารมณ์พวกนี้เราจะตกอยู่ในนี้ก็คือนันทิคือความเพลิดเพลิน ความเพลิดเพลินนะ ราคะก็คือความกำหนัดความพอใจความใคร่นะ คือจิตของเราเนี่ยมันไม่ไม่ไม่อิ่มนะมันใคร่มันอยากจะได้ตลอดเวลานะ จิตของมนุษย์เนี่ยมันอยากจะได้อยากจะได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่น่ารักใคร่น่าพอใจแล้วก็อยากจะผลักไส รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ไม่น่ารักใคร่ไม่น่าพอใจออกไป ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราเนี่ยละซึ่งนันทิคือความเพลิดเพลิน แล้วก็ละซึ่งราคะคือความกำหนัดความยินดีใน กามคุณทั้งห้ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ฉะนั้นถ้าใครอยากมีความสุขเนี่ยนำ นำพระสูตรนี้ไปสาธยายนะ ฉะนั้นถ้าท่านจะสาธยายเนี่ยท่านก็พิมพ์ไปใน ใน Google ว่าบทละนันทินะแล้วก็ท่านก็หมั่นสาธยายนะ ท่านสาธยายไปสาธยายมาเนี่ยท่านจะเกิดความปลื้มปิติเกิดความเอิบอิ่มใจอย่าบอกไม่ถูกนะฉะนั้นลองไปทำดูนะท่านกำลังมีความทุกข์ ในเรื่องของความรักก็ดี มีความทุกข์ในเรื่องของการทำมากินก็ดีมีความทุกข์ในเรื่องของสุขภาพก็ดีนะ มีความทุกข์ในเรื่องของความรักก็คืออะไรก็คือ อกหักหลักลอย ถูก แฟนทอดทิ้ง นะถูกแฟนสวมเข่าให้ก็ดี คือรักที่ไม่สมหวังก็ดีนะอกหัก หลักหลักลอยคอยงานสังขารโทรมนะ อกหักรักคุดก็ดีเนี่ย หรือท่านอาจจะผิดหวังในเรื่องการทำมาหากินในเรื่องของการประกอบอาชีพก็ดีเนี่ย นะ หรือท่านจะประสบกับความผิดหวังใดๆก็ตามเนี่ย ท่านก็เอาบทนี้ไปสาธยายนะแล้วท่านจะมีความปลื้มปิติความเอิบอิ่มใจ คือความสุข เราเนี่ย เราไปแสวงหาความสุขอันเกิดจากรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส แต่ความจริงแล้วรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั้นไม่สามารถเติมเต็มความสุขเราได้เลย คือความสุข ที่แท้จริงก็คือความสุขอยู่ภายใน คือความสุขอยู่ภายในก็คือการที่เรากำหนดอยู่ที่ ลมหายใจเข้าออก นะ อยู่ที่ลมหายใจเข้าออก อยู่ที่ ความรู้สึกในปัจจุบันนะ คือไม่อะไรอาวรณ์ถึงอดีตที่ผ่านมา เพราะอดีตที่ผ่านมาเอากลับคืนมาไม่ได้แล้วก็ไม่วิตกกังวลถึงอนาคตเพราะอนาคตเนี่ย มันยังมาไม่ถึง แล้วก็ความคิดของเราเนี่ย มันก็ไม่เป็นไปอย่างที่ที่เราคิดเสมอไปนะ เราคิดร้อยเรื่องเนี่ย มันเนี่ยมันมันจริงไม่ถึงไม่ถึงแค่สิบเรื่องนะนอกนั้นน่ะมันเป็นเรื่อง นะวิตกกังวล การปรุงแต่งการนึกคิดฉะนั้นนะอย่าไปใส่ใจเรื่องจิตนะเพราะจิตมันคิดฟุ้งซ่านนะ เพราะจิตนี่มันเข้าข้างตัวเองนะ มันชอบแสวงหาอารมณ์นะจิตนี้ไปแสวงอารมณ์ฉะนั้นเราต้องเอาจิตนี้มามามาเกาะ พระเจ้าบอกว่าจิตเนี้ยเหมือนลิง เพราะจิตนี้มัน มันคอยวิ่งคอยซัดสาย คอยแสวงหาอารมณ์อยู่ตลอดเวลาเหมือน ลิงที่กระโดดจากกิ่งไม้นี้ไปกิ่งไม้นั้นจากกิ่งไม้นั้นไปกิ่งไม้นี้เนี่ยจิตเราก็เหมือนกันมันรับอารมณ์นี้เสร็จปุ๊บมันก็ทิ้งอารมณ์นี้แล้วมันก็รับอารมณ์ใหม่ พอรับอารมณ์นี้เสร็จมันก็ทิ้งจากอารมณ์นั้นมารับอารมณ์นี้กลับไปกลับมานะ จากนั้นคือเราต้องผูกจิต เพราะจิตวิญญาณมโนเนี่ย มันจะมีที่ตั้งนะมันจะตั้งแบบลอยๆของมันไม่ได้แล้วที่ตั้งของมันมันมีอยู่สี่สมุฏฐานคือมันจะตั้งอยู่ที่กาย กายก็คือรูปร่างเราเนี่ยบางครั้งจิตเรามันก็ตั้งอยู่ที่กายเรา ฉะนั้นพระเจ้าบอกว่าเอาจิตมาผูกอยู่ที่ลมหายใจเข้าออกนะ หรือมาผูกอยู่กับ อริยบท ในปัจจุบัน นะนี่ก็คือการผูกจิตไว้ หรือบางทีจิตเนี่ยมันก็จะไปอยู่ที่เวทนาความรู้สึกอ่าเนี่ยเรารู้สึกเราเดินมากมากแล้วรู้สึกเมื่อยปวดหลังปวดขาเนี่ยเวทนานะ หรือบางที สัญญาเก่า ไปคิดถึงคนรักเก่า ไปคิดเรื่องราวในอดีตเก่าๆอ่ะก็เกิดความทุกข์ใจ อืม แล้วก็ ไป จินตนาการถึงอนาคต อนาคตจะไปทำนู่นจะไปทำนี่นะก็เรียกสังขารการปรุงแต่ง ก็เกิดความทุกข์ใจ แล้วก็ตัวตัววิญญาณ ตัววิญญาณเนี่ยมันจะเกาะ เกาะอยู่ที่สี่สมุฏฐานนี้แต่นั้นพระเจ้าบอกว่าให้ ให้ละ ให้ละ สี่สมุฏฐานนั้นให้มาอยู่ที่สมุฏฐานเดียวก็คือ มาอยู่ที่ลมหายใจเข้าออก นะนี่คือ ในเรื่องของการ ทำจิตของเราให้สดสดชื่นแจ่มใสนะเพราะจิตของเราเนี่ยมันจะเศร้าหมอง เพราะเศร้าหมองเพราะถูก อุปกิเลสจรมา อุปกิเลสก็คือ โรคโกรธหลงนะนี่แหละมันทำให้ใจเราทุกข์ฉะนั้นเราก็ มาสาธยายพระสูตรนะสาธยายพระสูตรเลยฮะบท บทธาตุ บทอายตนะบทปฏิจจสุบาทหรือบทละนันทินี่ก็ได้นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวย้ำอีกทีครับว่าบทละนันทิเนี่ยมันท่องว่ายังไงครับ อ่าท่องว่า สัมมาผัสสัง นิพพินทติเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่าย นันทิขยารักโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิคือความเพลิน จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะขยานันทิขโยเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิขยา นันทิราคะขยา จิตตัง โสวิมุตตันติวุจติ เพราะความสิ้นไปแห่ง นันทิและราคะ กล่าวว่าจิต ย่อมหลุดพ้นด้วยดีดังนี้ ชัดเจนนะครับผมครับมันสาธยายมันพิจารณานะครับ แล้วท่านจะเจอความสุขที่แท้จริงขอให้ท่านมีความสุขความเจริญได้บรรลุธรรม ทั่วหน้ากันทุกท่านนะครับธรรมสวัสดีเจริญธรรม